สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาตามคำขอนะคะที่อยากจะให้ครูเล็กเล่าให้ฟังว่าจะอ่านหนังสืออย่างไรให้น่าสนใจ ก็จะเล่าให้ฟังตามวิธีการที่ ครูบาอาจารย์เคยสอนมานะคะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องจนทุกวันนี้ การอ่านหนังสือให้เป็นที่น่าสนใจ มันไม่ใช่เฉพาะนักพูด นะนักอ่าน นักแสดงจริงๆ ทุกๆคนมนุษย์ทุกคน ควรจะพูด และอ่านหนังสือให้ชัดเจนจะได้สื่อสารเป็นที่เข้าใจ นะคะแล้วก็สุนทรียะของเสียงของการอ่านที่น่าสนใจ ก็ทำให้ข้อมูลความรู้เข้าไปถึงจิตของผู้ฟังได้นะคะฟังแล้วสบายใจไม่เครียดเอาล่ะ ครูสอนว่าจะอ่านหนังสือให้ชัดเจนนั้น แก่นของมันก็คือ อ่านทุกตัวอักษร ทุกสระ พยัญชนะ ตั้งแต่พยัญชนะต้นจนถึงพยัญชนะท้าย ให้ชัดเจน มันต้องฝึกค่ะ มันต้องฝึกทุกวันเลยเพื่อให้ ปากเราชิน ตาเห็นพยัญชนะเหล่านี้แล้วปากทำงานได้เลย จะฝึกมากฝึกน้อยก็แล้วแต่ศรัทธานะคะ แต่ว่าเอาภาษาไทยนะคะวันนี้เขาบอกว่าภาษาไทยนี้มีพยัญชนะ 44 ตัว แต่ว่าจะมีเสียง 21 เสียง เพราะว่าพยัญชนะหลายๆตัวจะมีเสียงซ้ำกัน เราก็จะฝึกเฉพาะพยัญชนะที่ มีเสียงแตกต่างกันนะคะ แล้วเราก็มีสระอีกมากมาย เราก็จะมาฝึกกับสระ ที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ คือ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สังเกตปากนะคะ เวลาเราฝึก เราจะใช้ปากเราทำงานให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดจริงๆเนี่ย มันก็จะไม่เวอร์ขนาดนั้นหรอกนะคะ แต่ว่าเวลาเราฝึกเนี่ย เราต้องทำกล้ามเนื้อเราให้เขายืด ให้เขาแข็งแรง เพราะฉะนั้น เวลาเราใช้งานเขาเนี่ย เราก็จะใช้งานเขาได้แบบสบายๆ หรือเวลาเรา จะมีอารมณ์มีอะไร ปากเขาก็จะทำงานได้ เพราะว่าเขามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงพอที่จะสนับสนุนงานของเรานะคะ ในการอ่านหรือการพูด เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกแต่ละพยัญชนะกับสระอะสระอาสระอีสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะ ฝึกแต่ละ ตัวอักษรอย่าลืมหายใจนะคะคลิปที่แล้วที่สอนไป เรื่องลมหายใจอันนี้ก็ยังสำคัญอยู่นะคะ สระแรกคือ กะ กากิกีกึกือกุกู โปรดสังเกตปากนะคะแล้วก็พยายามทำปากนะคะให้ได้ เยอะๆเพราะว่ากล้ามเนื้อรอบบริเวณ ปากเราก็จะได้ทำงานแข็งแรงแล้วมันก็จะทำให้หน้ากระชับด้วยนะคะไม่ต้องไปโบท็อกไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหน เอาใหม่นะคะ กะกากิกีกึกือกุกู คะคาคิคีคึคือคุคูทำไปด้วยกันนะคะงะงา งิงีงึงือ งุงู จะจาจิจีจึจือจุจู ยะยายิยียึยือยุยู ดะดาดิดีดึดือดุดู ตะตาติตีตึตือตุตู ทะทาทิทีทึทือทุทู นะนานินีนึนือนุนู ปะปาปิปีปึปือปุปู พะพาพิพีพึพือพุพู ฟะฟาฟิฟีฟึฟือฟุฟู มะมามิมีมึมือมุมู ระราริรีรึรือ รุรูรอเรือมีการกระดกลิ้นนะคะกระดกให้เว่อร์ลิ้นจะได้แข็งแรง การที่พูดตัวรอเรือตัวกล้ำไม่ชัดเจนจะทำให้ความหมายผิดไปนะคะและภาษาพูดก็จะไม่เพราะ ตัวลอลิงลิ้นอยู่หลังฟันบน ละลาลิลีลึลือลุลูนะคะตัวกล้ำพยายามพูดให้ชัดอย่างเช่นคำว่าปลาถ้าบอกว่าปลาปลาความหมายจะหมายถึงปลาปลาของไม่ใช่ปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นการสื่อสารก็จะผิดไปอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะคะเพราะว่าคนฟังเขาก็พยายามจะเขาก็พอจะเดาได้ว่าหมายถึงอะไร แต่ว่า ถ้าเราเป็นคนที่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลาถูกต้องในการพูดมันก็จะถูกต้องในการกระทำ เพราะว่าเราเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งสำคัญเราถึงจะถูกต้องในการกระทำและพฤติกรรมของเราเนี่ยค่ะก็จะดีงามสวยงามโดยที่ไม่ต้องไป คิดอะไรมากนะคะมันจะมาเป็นอัตโนมัติ แต่ต่อไปคือ วแหวนนะคะวะวาวิวีวึวือวุวูอะอาอิอี อืออือ อูอู ฮะฮาฮิฮีฮึฮือฮุฮู ในระหว่างเอ็กซ์ไซส์จะหายใจกี่ครั้งก็ได้นะคะจะหายใจครั้งเดียวกะกากิกีคือกือกุกูหรือกะกากิกี กือกือกุกูก็ได้นะคะไม่มีอะไรที่ เป็นข้อบังคับมันอยู่ที่ เรา ปรารถนาอย่างไร มันเป็นอิสรภาพนะคะในการที่เราจะเปล่งเสียงออกเสียง แต่ถ้าทำบ่อยๆปอดเราจะขยายแล้วก็ใหญ่ขึ้น เราก็สามารถจะพูดหนึ่งประโยคหรือ 3-4 ประโยคได้ ในลมหายใจเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ลมหายใจ สำคัญมากในการขึ้นต้นแต่ละประโยคหรือแต่ละข้อความนะคะเอาล่ะในภาษาไทยมีแม่กกแม่กดแม่กบ แม่กล แม่เกย แม่เกิล โปรดสังเกตนะคะเราจะออกเสียงพยัญชนะท้าย กกเป็นเสียงสั้น กดเป็นเสียงสั้น กบก็เป็นเสียงสั้น กล นอหนูเห็นไหมคะเอื้อนนอหนูเพราะมันทำให้หางเสียงเราเพราะฉัน มันกัน ขยัน นะคะไม่ใช่ฉันมันกันขยัน ดูจะ ไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราพูดนะคะเพราะฉะนั้นทุกตัวอักษรเขาบอกว่าเหมือนพิกุลทองหล่นออกมาจากปาก มันมีความสำคัญทั้งนั้นแล้วระหว่างที่เราสนุกกับการเอื้อนเสียงเนี่ยมันก็ทำให้เราได้คิดว่าเรา ควรจะพูดอะไรประมาณไหน นะคะที่จะไม่กระทบกระเทือนจิตใจของคนที่อยู่ข้างหน้าเรา มันมีเวลาคิดนะคะถ้าพูดเร็วๆๆมันก็จะไม่มีเวลาคิดมันก็ทำให้เราเป็นคนเขาเรียกว่าพูดพล่อยๆพูดเร็วๆพูดพล่อยๆนะคะก็อาจจะทำให้เกิด การกระทบกระเทือนใจคนที่อยู่ข้างหน้าสร้างศัตรูซึ่งเราก็ไม่ควรจะสร้างศัตรูไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนร้ายก็ตามนะคะเอาละค่ะ เมื่อเรา ฝึก พยัญชนะทุกตัว พร้อมสระ อาอาอีอีอืออืออูอูนะคะ ก็ยังมีสระ เช่น กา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  การเอื้อนสระท้ายเนี่ยมันทำให้เสียงเราเนี่ยมีโทนเหมือนร้องเพลงนะคะเพราะภาษาไทยเป็นภาษาดนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี เสียงโน้ตต่างๆ มันทำให้การอ่านก็อ่านธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเสียงมันจะมีขึ้นมีลง มันจะทำให้น่าสนใจขึ้นนะคะ ก็ลองไป ฝึกพยัญชนะทุกตัวอักษรนะคะ พร้อมกับสระไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะคะ ก็ไปซ้อมทุกพยัญชนะ ตามที่เราอยากจะฝึก ก็ไม่ต้องเรียงอักษร ให้เป๊ะนะคะ แล้วแต่เรานึกอะไรได้ ก็ลองออกเสียงดู เช่น กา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  งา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  จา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  จะเห็นไหมคะว่าสระ สระไม้ตรีเนี่ยปากจะต้องยกแก้มนะคะ มันก็ทำให้หน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใส โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับ ว่าจะต้องยิ้มอยู่ตลอดเวลา กล้ามเนื้อมันจะทำของมันเองนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ตาม 21 เสียงพยัญชนะที่เรา จำได้นะคะ ไม่ต้องเรียงให้เป๊ะๆก็ได้นะคะ ตอนนี้พอเรา ฝึกเสียงสระกับพยัญชนะต่างๆเนี่ยครบแล้วก็ลองมา พูดเป็นประโยค นะคะ ก็มี แก่นสำคัญก็คือว่าในแต่ละประโยคเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่อาจจะต้องขีดว่าตรงไหน คือ keyword หรือคำที่สำคัญที่เราอยากจะเน้น ให้ ผู้ฟังเข้าใจ นะหรือคำนั้นมีความหมายตาม ความหมายของคำ นะคะ อย่างเช่นลมพัดดอกหญ้าปลิวพริ้ว ไปตามลม นะคะ อีกทีนะคะ ลมพัด ดอกหญ้า ปลิวพริ้ว ไปตามลม จะใช้ลมหายใจ 2-3 ลมหายใจก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะเน้นปลิว พริ้ว เห็นไหมคะภาษาไทยเนี่ยแต่ละคำก็จะมีความหมายของเขาอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าอ่านให้ชัดเจนความหมายอันนั้นก็จะ สื่อสารออกไปอย่างชัดเจน เช่นปลิว ไม่ใช่ปิวปิว นะพริ้ว พิ้วพิ้วมันก็ไม่มีความรู้สึกมันพริ้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอื้อนแต่สระแรกจนเป็นสระสุดท้ายนะคะพรีพรีอิว นะคะก็ค่อยๆหัดทำช้าๆแล้วเดี๋ยวพอทำได้ดีมันก็จะเร็วขึ้นเองนะคะ เราจะเน้นคำไหนในประโยคก็ได้เช่น ฉันไปโรงเรียนทุกวัน เราจะเน้นว่าฉันไปโรงเรียนทุกวัน หรือฉันไปโรงเรียนทุกวัน ฉันไปโรงเรียนทุกวัน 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 นะคะก็แล้วแต่ว่าจะเน้นคำไหนก็ได้ที่อารมณ์เราหรือ ใจเราอยากจะสื่อสารนะคะแต่ว่าให้น้ำหนักกับคำนั้นบางทีมือใหม่ๆอาจจะต้องหายใจ นะคะก่อนที่จะถึงคำนั้นเช่นฉัน ไปโรงเรียนทุกวัน ฉันไปโรงเรียนทุกวันนะคะฉันไปโรงเรียน ทุกวันเนี่ยหายใจก่อนคำที่เราจะเน้นก็ได้นะคะถ้าเผื่อว่า อารมณ์เราพาไปหรือว่าลมหายใจเราไม่พอเราอยากจะ เน้นมากๆก็หยุดหายใจได้นะคะอย่าลืมรู้จักคำเป็นและคำตายนะคะคำไหนที่เป็นคำตายเนี่ยเสียงจะสั้นเช่นทุกข์ จะเป็นทุกข์นะคะมันจะก็จะ ความหมายอาจจะผิดไปนะคะอย่างคำว่ารัก นะจะเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงแล้วก็สั้น รัก นะไม่ใช่รักฉันรักเธอดู ก็ จะสะกดผิดด้วยนะคะรักมันจะสะกดไม่ใช่รักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พูดถูกต้องออกเสียงถูกต้องมันจะทำให้เราสะกดถูกด้วยจะเขียนหนังสือไม่ผิดนะคะเอาละค่ะ ก็จะมี ประโยคสนุกสนุกเช่นยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย ยายกินลำไย สระไอไม่เมื่อไหร่นะคะใย น้ำลายสระอาเสียงจะยาวน้ำลายยายไหล ย้อย ยอยักษ์นะคะต้องเอื้อน เพราะฉะนั้นก็ลองหัดประโยคเหล่านี้หรือประโยคอะไรก็ได้ที่เราหยิบขึ้นมาจากหนังสือ แล้วลองอ่านดู คำไหนที่เป็นเสียงสระอาสระอีสระอูเสียงจะยาวคำไหนที่เป็นสระอะสระอิ สระอึสระอุเสียงจะสั้นนะคะก็ลองเล่นเสียงเหล่านี้ดูให้สนุกสนานไปก่อนอย่าเพิ่งซีเรียสกับการอ่าน ให้ รู้เรื่องเมื่อเราเข้าใจสระพยัญชนะเหล่านี้ถูกต้องแล้ว ต่อไปตอนนี้เราจะไปหัดอ่าน ด้วยความเข้าใจ คลิปหน้า จะมาพูดให้ฟังเรื่อง อ่าน และเข้าใจสิ่งที่อ่านไปด้วย เพื่อเราจะสื่อสารความเข้าใจของเราให้กับผู้ฟัง แล้วพบกันค่ะ
หนทางยากยุ่งไม่หวั่นไหวเอาชนะความทุกข์ยากใดๆให้ฝันนั้นกลายเป็นจริง